มาลอง
หน้าเรา
เล่น Free Fire ดูนะคะ
ที่ก็เล่นบ้าน
ก็วันนี้จะมาลองดูว่า คนอย่างเรานะคะจะเล่นไก่หรือเล่นเทพนะคะ Free Fire เราก็เล่นไปได้สักพักนึงแล้วก็ไม่ได้สักพักนึงหรอกหลายๆเดือนหลายๆปีแล้วอะแต่เราก็ยังฝีมือไก่อยู่เนาะ
กูหนีมันตัดไปปล่อยเลย
เพิ่งขึ้น Silver ไปได้ไม่นานนะคะ
เอาแล้ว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 
ตอนแรกแม็กจะอันดับ rank Gold ส่วนจะอันดับ CVC Silver นะคะ แล้วมันก็เราไปอัปเดต patch ใหม่มามันเลย รู้สึกยังไงไม่รู้ว่า คือมัน ไม่ใช่รู้สึกสิ คือมันกลับมาเป็น rank Silver เหมือนเดิมอะค่ะ
เฮ้ยไอ้สัตว์
แล้วเราก็ ลองเล่นกันดูเลยนะคะ เสียงดังเลยนะคะ
ไอ้ที่กูโดนกูถึงที่หน้าเนี่ยแล้วกูลนโคตรเลย
อันนั้นเสียงพี่เรานะคะ
เฮ้ย
ว้าว ได้มาแล้ว
สัตว์เปลือง
ที่ โอเค คอลเลคชันนะคะ
ยัด
ทุกคนค่ะ
ตายแล้ว
คือถ้าใครใส่เติมนะคะ แล้วมันมีให้ส่งท่านะ ก็ส่งท่านี้มาให้หน่อยนะคะ
ใจเย็นใจเย็น
โอเค คือเราชอบตัวละครมิชาไง เลยเอาตัวละครมิชามานะคะ วันนี้เราก็จะมาลองทดสอบฝีมือโดยเข้า 4v4 ทะเลทรายนะคะ ดูกันเลย อุ้ยนกน้อยนี่นะคะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำตัวละครมิชากันก่อนนะคะ ให้เข้าใจว่าทำไมถึงเราใช้ตัวละครมิชาเนาะ ก็คือแต่ก่อนนะคะ เรา
ไม่น่าลง
เป็นคือเรามีโทรศัพท์หลายเครื่องแล้วก็พังนะนี่คือเครื่องล่าสุดนะคะ คือเราแต่ก่อนนะคะ เครื่องแต่ก่อนนะคะ เราเล่น Free Fire เหมือนกันแหละ แต่เครื่องนั้นมันไก่ไง เราเลย
เขาอธิบาย
ได้แต่ตัวละครเคลลี่มานะคะ แล้วเราก็
ตัวอยู่ดี
พยายามเก็บเงินซื้อมิชาไงแต่ไม่ถึงสักที
นี่อะไรไฟ
คือตอนนั้นเราแบบอยากได้มิชามากๆเลยอ่ะคือคิดว่าในสายตาเราอะมิชามันโคตรสวยโคตรสวยถึงโคตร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 โคตรพ่อโคตรแม่เลยอะค่ะทุกคน
แต่กูว่ามันหรือเปล่า อ๋อ
ดูดิ ตาสีฟ้าปากอมชมพูน่ารักมาก
เออต้องมันไม่ออกมานะกูว่ามันต้องไม่มีอะไรต้อง
และตอนนั้นนะคะเราก็ รู้สึกเหมือน
แต่มันก็เดี๋ยวมันก็ต้องออกมาแน่แต่
ต้องเก็บเงินให้ได้เก็บเงินซื้อมิชาให้ได้เลย
ติดใจ
เราเลยตั้งใจเก็บ
บอนนี่เฟรดี้ชิก้า
เงินเพื่อจะซื้อมิชามานะคะ
เฟรดี้บอนนี่ชิก้า
แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะติดไหม ที่วงกลมไว้
รู้จักทุกคน เป็นเฟรดี้อะไรรู้จักภาค
โอเค เดี๋ยวชุดเราก็มีประมาณตาม
ที่ว่าต้องตามอะไร ตามเฟรดี้บางอย่างที่อะไร
ลูกศรนะคะ นี่ คือหมวดอันนี้ หมวดอันนี้นะคะ ส่วน ตัวของเสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นไอตัวนี้
ไม่มีอะไรละ
แล้วก็กดมาที่ตรงนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นคลิปสอนเล่น Free Fire แบบง่ายๆเนาะ แล้ว ส่วนกางเกงเนาะ ใครที่เป็นแฟนคลับดิฉันก็น่าจะรู้ว่าเป็นอันนี้นะคะ ใครที่เล่นนานแล้วก็อาจจะรู้นะ ก็เข้ามาที่ตรงนี้นะคะ แต่เราทำคลิปสอนเผื่อไว้นะคะ เผื่อจะ ใครยังไม่รู้นะคะ ก็จะได้มาดูคลิปนี้ได้เนาะ โอเค โอเคทุกคนดูตามวงนี้เลยนะคะว่า เราใช้ยังไงตัวรองเท้านะคะ กดมาที่ตรงนั้นกับตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาสอน คลิปต่อมานะคะเราก็จะไปสอน เล่น Free Fire กันดูนะคะ ก็ถ้าใครยังเล่น Free Fire แบบไม่เป็นเล่นมือใหม่นะคะ มาดูคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปสอน Free Fire นะคะ โอเค ทุกคนถามมาทำไมคลิปเราไม่มีคำหยาบแต่ซับมีคำหยาบ ช่างแม่ง <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษ
มองแมง
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเข้าจัดอันดับ 4v4 กันเลยค่ะ อยากจะสอนให้ดูนะคะว่าจัดอันดับ 4v4 อยู่ตรงไหนของมือใหม่นะคะ กดเข้าไปที่ ตรงนี้นะคะ แล้วมันจะมีแม็กจัดอันดับเป็นการขึ้น rank นะคะทำ เพิ่ม rank ก็คืออันนี้เลยค่ะ มันมีตั้งแต่ rank bronze ถึง rank Grand ขึ้นไปนะคะ นี่นะคะ นี่คือไอ้สองอันนี้มันเป็นการเพิ่ม rank อันนี้มันจะไม่เหมือนกันกับอันนี้นะคะ แม็กจัดอันดับนะคะ จะเป็น แบบ อะไรเดี๋ยว <laughs> แม็กจัดอันดับมันจะเป็นแบบเหมือนโหมดทั่วไปอะแต่ เวลาตายมันจะขึ้นรูปภาพสีเทาแล้ว rank ก็จะลดนะคะ ถ้าใคร rank สูงๆ rank ก็จะลดส่วนใคร rank ต่ำๆมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น rank bronze นะคะ อันนี้ก็พูดเป็นจำนวนไทย อันนี้นะคะก็ไม่รู้นะคะว่าจะลดไหมแต่ ไม่รู้เลย ส่วนอันนี้มันก็เป็นแบบแนว 4v4 อะค่ะแต่มันเป็นแค่จัดอันดับ 4v4 นะคะ โอเค พอทุกคนเข้ามาแบบ พอทุกคนต้องกดเข้ามาตรงนี้นะคะคำตรงนี้เลย อยู่ใกล้ๆเคียงกับ สองอันนี้ กดเข้ามาที่ตรงนี้นะคะ ตรงเนี่ย รูปตรงนี้นะคะ ปึ๊บกดเข้ามา ทุกคนก็จะเจอแม็กจัดอันดับจัดอันดับ 4v4 ตอนแรกนะคะ เราก็จะ เลเวลยังไม่ถึงต้องไปเล่นโหมดไอ้พวกนี้ค่ะ พวกนี้อย่างเช่นอันนี้อันนี้กับอันนี้นะคะ หรือก็อันนี้ก็ได้ ก็จะเล่นได้นะคะ อันนี้ไม่รู้นะว่าใครจะเลเวลถึงเราเล่นได้ไหม ก็จะเล่นได้นะคะ เพิ่ม rank เพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมาเข้าอันนี้ได้ ส่วนถ้าทุกคนอยากเล่น เกาะสวรรค์โหมดทั่วไป เอ้ยโหมดทั่วไปเกาะสวรรค์หรือทะเลทรายนะคะ ก็มาดูตรงนี้ค่ะ ทุกคนเห็นคำว่าเกาะสวรรค์ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้โหมดทั่วไป มาอันเดียวกันค่ะ ทุกคนถ้าอยากเล่นแบบเกาะสวรรค์ก็จะเป็นแบบในรูปภาพเลยนะคะ ค่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคนะทุกคน ก็กดไปที่ไอตัวตรงนี้นะคะ แล้วทุกคนอยากเล่น ถ้าทุกคนเห็นคำว่าเกาะสวรรค์กับโหมดทั่วไปนะคะ มันก็อันเดียวกันเลยค่ะ สามารถกดไปได้เลย อันนี้เป็นเกาะสวรรค์แบบ โหมดทั่วไปแบบเกาะสวรรค์ปกตินะคะ ส่วนโหมดทั่วไปแบบทะเลทรายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้รูป เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นโหมดทั่วไป เอ้ย 4v4 นะคะ แบบ ทะเลทราย โอเคนะ โอเค เริ่มเลย โอเคเราจะไปปิดน้ำกันก่อนนะคะ เราจะไปปิดน้ำกันนะคะ ขอ แต่ไม่ใช่จะแบบ
ไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยัง
โอเคค่ะ
คน จะ
แค่จะ
ที่พูดออกมาไม่ค่อยจะหวานนานนานคำจะพูดว่ารักแต่มันออกมา ที่ไม่เคยคิดอยาก
โอเคเราจะ
นั้นก็ได้ยิน โปรดเชื่อในคำจากไม่เป็นไปตามกาลเวลา
เออเขาปิดน้ำแล้ว โอเคทุกคน
แต่
ก็ต้องยิงกันแบบนี้เลยนะคะ
ยังเหมือนเดิมแต่ใจฉันไม่แปรเปลี่ยน ที่ก็สัญญา
ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
เธอไม่ไปไหนว่าจะนานสักเท่าไรก็ยัง
ก็ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ ก็คือทุกคนกลัวลิขสิทธิ์มาแดกนะคะ ถ้าลิขสิทธิ์แดกคือตาย ช่องกูอาจจะเป็นไปได้ โอเคทุกคนไปกันเลย ในใจของฉันก็มีเธอเพียงคนเดียวจะไม่ให้ใครไหนจะรักแค่เธอคนเดียวจะมีให้ใคร ใคร ฉันจะไม่ใครเขา นี่แต่งเองนะคะไม่เป็นลิขสิทธิ์
First blood.
ชอบแค่ที่คนเดียว
Double kill. Triple kill.
ทุกคนเล่นกันนะ ไม่ได้โวยวายอันนี้ไม่ได้โวยวาย ไม่ได้โวยวาย โอ้ย ทุกคนว่าเห็นว่าเราเคารพศพ ค่ะเราเคารพศพไอ้คนที่ตายไปใช่ไหมคะ คือเราไม่อยากจะซ้ำใครเนาะ นอกจากที่ตัวเอง คือแม้แต่มันจะซ้ำเรากี่รอบกี่รอบนะ เราก็ขออย่างเดียวก็คือ เราไม่อยากซ้ำ เพราะเรารู้นะคะว่าการซ้ำมันเป็นการเหยียดหยามผู้อื่น อะไรคิดแบบว่า ขอเหอะไม่อยากเหยียดหยามว่ะ ขอให้มันตาย แบบนั้นอะ แต่ถ้าเราตายแล้วมันไม่เคารพเราก็ไม่เป็นไร
First blood.
เฮ้ยนั่นไง
Double kill.
ใช้สองควงไม่เฟย์ ทำไมเพื่อนเราไม่ซื้อปืนอ่ะ มันใช้ต้องสองควงนี่ โอ้ยใจ เก่งมากพวกไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบ โอเคทุกคน ต่อไปนะคะเราก็จะมาสอนพอเล่นอันนี้เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปสอน เรียกว่าไงดี เล่นเกมเนาะเกม
First blood.
Double kill. Triple kill. Kill.
ขอเก็บแล้วนะ โอเคทุกคนจังหวะนี้จะเงียบๆหน่อยนะ ให้มันจริงจังกับการเล่นเกม ไปฟังแค่เชนใกล้ แต่จริงนั่งโคตรเจ็บ ไปทุกคนไปฟังกัน ไม่ไปของคนนี้ดีกว่า
First blood.
อืม
Double kill.
เย้ทุกคนหนูชนะแล้ว รับรองว่าที่โหล สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย